โรงเรียนวัดจันทารามตั้งตรงจิตห้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสอง บริหารงานโดย นางกัญญพรวรรณศิริ ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีครูและบุคลากรจำนวน สามสิบห้า คน ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน ผลการดำเนินงานตามกระบวนการ สิบ อ โรงเรียนวัดจันทารามตั้งตรงจิตห้า ได้เข้าร่วมโครงการสุขภาพดีด้วยทฤษฎีเพื่อนตาย ด้วยหลัก สิบ อ Thailand เท็น for Health ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบการบูรณาการในวิชาพละศึกษา และวิชาสุขศึกษา รวมทั้งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและกิจกรรมอื่นๆของโรงเรียน ผลการปฏิบัติกิจกรรมตามกระบวนการ สิบ อ หนึ่ง อาหาร โรงเรียนวัดจันทารามตั้งตรงจิตห้า ได้จัดสรรอาหารให้กับนักเรียน ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยใช้ระบบไทยสคูลลันเพื่อให้นักเรียนได้รับสารอาหารครบทั้งห้าหมู่และมีสุขภาพดี สอง ไม่อดนอน โรงเรียนวัดจันทารามตั้งตรงจิตห้า เห็นความสำคัญของการพักผ่อนให้เพียงพอในวัยเด็ก ได้สอดแทรกความรู้ในกิจกรรมโฮมรูม แนะแนว และกิจกรรมอื่นๆ สาม ออกกำลังกาย ในทุกเช้าของวันศุกร์จะมีการจัดกิจกรรมออกกำลังกายยามเช้า โดยมีครูและนักเรียนจิตอาสา เป็นผู้นำการออกกำลังกาย และกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ สี่ เช็คอัพ ตรวจร่างกาย ได้มีการตรวจสุขภาพทุกปีจากหน่วยงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองอ้อ และนักเรียนได้รับการตรวจสุขภาพเบื้องต้นจากครูประจำชั้นและครูอนามัยโรงเรียน ห้า อาวุธวัคซีน นักเรียนได้รับการฉีดวัคซีนตามช่วงวัย เช่น วัคซีนคอตีบ บาดทะยัก มะเร็งปากมดลูก วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งแพร่ระบาดจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้นักเรียนได้มีภูมิคุ้มกันที่ดี หก ไม่อ้วน นักเรียนได้รับสารอาหารครบถ้วนห้าหมู่ มีการออกกำลังกาย และเล่นกีฬาทุกวันและทุกเย็น หลังเลิกเรียน เจ็ด อันตรายหนึ่ง สารและสิ่งอันตราย มีการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ให้รู้ถึงโทษและภัยของยาเสพติด และทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมครูแด ให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของสารเสพติดต่างๆ ที่เป็นภัยต่อสังคม แปด อันตรายสอง พฤติกรรมเสี่ยง ทางโรงเรียนได้จัดอบรมให้ความรู้ ความปลอดภัย เรื่องการใช้รถ ใช้ถนน อบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้และฟื้นฟู ปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้นในวัยเรียน และช่วยเหลือผู้อื่นเบื้องต้นจากการบาดเจ็บ เก้า อารมณ์ โรงเรียนวัดจันทารามตั้งตรงจิตห้า ได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมทักษะ กิจกรรมนันทนาการ มีการเข้าค่ายกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีความสุขมากขึ้น สิบ จิตอาสา ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมจิตอาสา เพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วม ทั้งในโรงเรียนและชุมชน การขยายผลสู่นักเรียน โรงเรียนวัดจันทารามตั้งตรงจิตห้า ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน จะเน้นในรูปแบบการบูรณาการในวิชาพละศึกษา วิชาสุขศึกษา และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การขยายผลสู่ครอบครัวของนักเรียน เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการดูแลสุขภาพ โดยทางโรงเรียนได้ใช้กิจกรรมการเยี่ยมบ้าน เพื่อให้คุณครูได้พบปะพูดคุยกับผู้ปกครองในการร่วมกันดูแลนักเรียน การขยายผลสู่ชุมชน โรงเรียนวัดจันทารามตั้งตรงจิตห้า มีการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์เกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติด เพื่อให้ชุมชนตระหนักถึงโทษและภัยของยาเสพติด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากการเข้าร่วมโครงการ นักเรียนโรงเรียนวัดจันทารามตั้งตรงจิตห้า มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีขึ้น นักเรียนจิตอาสาสุขภาพเป็นแกนนำด้านสุขภาพ โดยทางโรงเรียนจัดตั้งเป็นกระทรวงอนามัยในโรงเรียน จำนวนนักเรียนจิตอาสาจำนวน ยี่สิบห้า คน ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือ ให้ความรู้ และบริการด้านสุขภาพอนามัยในโรงเรียนได้เป็นอย่างดี ผลลัพธ์ทางสุขภาพ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในสุขภาพมากขึ้น มีภาวะโภชนาการที่ดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้า ของนักเรียนทั้งหมด และมีสมรรถภาพทางกายที่ดีขึ้น ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสาม ของนักเรียนทั้งหมด โอกาสพัฒนาต่อเนื่อง ในปีการศึกษาหน้า ทางโรงเรียนจะจัดโครงการอบรมให้ความรู้ด้านสุขภาพ ทักษะการออกกำลังกาย ขยายผลโครงการสุขภาพดีด้วยทฤษฎีเพื่อนตาย ด้วยหลักสิบอ ให้ครู บุคลากร และนักเรียน รางวัลดีเด่น โรงเรียนวัดจันทารามตั้งตรงจิตห้า ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับสามดาว ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพจากกรมอนามัย และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศอันดับที่เจ็ด ในการแข่งขันวิ่ง สามสิบเอ็ด ขาสามัคคี จาก เอ พี Honda ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สุขภาพที่ดีสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน หากเรามีความใส่ใจและดูแลอย่างสม่ำเสมอ